ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องกลับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังรอคอยตัวเลขรอคอยแนวทางครับนำบ่าวแหลมอยู่กับอย่าเพิ่งใจร้อนครับพี่น้องบ่าวแหลมสิพาพี่น้องกลับมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมไปเบิ่งงวดที่ผ่านมากันก่อนครับพี่น้องครับสำหรับงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก สามสามเก้าแปดสี่หก ครับผมเลขกลางออก เก้าแปด ครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะโชคหมานครับผมถูกหวยบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจน้ำพี่น้ำน้องทุกคนทุกคนครับผมครับสำหรับท่านที่บ่ท่านมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าเพิ่งใจร้อนครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งเอาตัวเลขเบิ่งเอาแนวทางครับผมกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวแหลมสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของไอ้หนุ่มสวนยางเนาะพี่น้องเนาะครับคือสิพอค่าแต่กรีดยางเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คำนวณตัวเลขเนาะครับเนาะแต่งวดนี้ครับเพิ่นกรีดยางแล้วแล้วพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็คำนวณมาแล้วเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ทำมาฝากมาตอนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทุกผู้ทุกคนครับผมครับเพิ่นก็ได้ส่งมาให้กับบ่าวแหลมครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวแหลมก็สิเอามาครับผมนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันก่อนอื่นครับพี่น้องบ่าวแหลมต้องขอขอบพระคุณเนาะครับเนาะครับไปยังไอ้หนุ่มสวนยางนะครับเนาะที่ครับผมกรุณาตัวเลขกรุณาแนวทางนะครับเนาะเอามาให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมครับผมเอามาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะครับใจเย็นๆเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้แม่นยังไดก็เห็นแน่นอนตัวเลขของไอ้หนุ่มสวนยางครับผมครับยางนี่ที่มันกรีดได้แล้วพี่น้องครับเพราะว่ามีโอกาสเห็นเลขเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผมสำหรับตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาบ่าวแหลมกะบ่ได้ลงครับผมต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะครับโดยความที่ว่าสงสัยยากกรีดยางพี่น้องครับบ่ได้ส่งตัวเลขส่งแนวทางมาให้บ่าวแหลมหมู่วานเมื่อก่อนนี่เนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องครับขอกราบครับผมกราบประทานอภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้มาเบิ่งกันเลยครับผมพี่น้องวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา หนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับผม บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ครับเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะส่งไลน์ไปบอกเพิ่นไว้ครับผม เป็นยังได้งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อครับหนุ่มสวนยางครับอย่าลืมคำนวณตัวเลขอย่าลืมคำนวณแนวทางครับผมครับ เพิ่นก็กรุณามาครับผมยังช่องของบ่าวแหลมครับผมครับบ่เบิ่งตัวเลขแนวทางเลยครับพี่น้องครับเลขเพิ่นมาบ่หลายตัวครับพี่น้องหน่อยๆหางเนาะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งก็มีเพียงสองตัวครับผมครับไปเบิ่งกันเลยครับผม บนล่างครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดครับ เพิ่นให้มาที่สี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับบ่ธรรมดาครับพี่น้องผมชอบตัวเลขแนวทางของเพิ่นตรงหนึ่งพี่น้องเพิ่นสิเด่นมาให้สำหรับเลขวิ่งวันนี้เด่นมาที่สี่ครับพี่น้องวิ่งมาแต่ไกลเลยครับผมครับ ผลมาแต่ในป่ายางเลยพี่น้องครับสำหรับเลขจับคู่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมจับคู่ก็มีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งครับพี่น้อง ครับบ่าวแหลมขออนุญาตนะครับเนาะในการทบทวนตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เพิ่นพี่น้องเนาะครับผมวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับบ่าวแหลมขอครับผมขอบคุณครับผมท่านอาจารย์หนุ่มสวนยางเป็นอย่างสูงครับคือสิมีเวลาว่างครับพี่น้องคอยได้มีตัวเลขส่งมาให้กับบ่าวแหลมเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับบนล่างวิ่งรูดครับพี่น้องสี่กับห้าครับผมเด่นมาที่สี่ครับพี่น้องเด่นมาแต่ไกลเลยครับพี่น้องครับผมสำหรับเลขเด่นเนาะครับเนาะของหนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอาแบบขังๆเลยครับผมสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับตัวรองนะครับเนาะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งครับผมครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมของหนุ่มสวนยางพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดเห็นแล้วเกิดความชื่นชอบตัวใดเนาะครับเนาะเป็นพิเศษครับพี่น้องก็อย่าลืมครับผมคอมเมนต์เข้ามาครับผมพูดคุยกับบ่าวแหลมครับผมเพื่อวิเคราะห์ตัวเลขวิเคราะห์แนวทางร่วมกันครับผมครับสำหรับผู้ใดครับผมเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนบ่าวแหลมเปิดโอกาสให้พี่น้องมีแสดงความคิดเห็นครับผมครับ สำหรับท่านที่ครับผมแสดงความคิดเห็นเนาะบ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมครับบ่าวแหลมครับผมยินดีครับผมอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมแสดงความคิดเห็นเนาะครับเนาะครับพี่น้องเสียงแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ก็บ่แม่นแนวอื่นเด้อพี่น้องหมาหยอกกัน <laughs> ครับพี่น้องยามมื้อแลงแล่นเล่นคือเด็กน้อยนี่แหละครับจังไดก็ขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ก่อนครับผมบัดนี้ว่าคือเสียงดังแท้น้อบ่าวแหลมครับบ่อยากเว้าดอกพี่น้องอัดอยู่หลังสวนครับผม <laughs> ครับพี่น้องครับผมสำหรับตัวเลขพู้นนะขี้หินเด่นขึ้นมาพี่น้องสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะครับไอ้หนุ่มสวนยางเป็นอย่างสูงครับผมครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของไอ้หนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับมันก็ได้ส่งมาให้บ่าวแหลมครับพี่น้องทางไลน์เนาะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมครับไอ้หนุ่มสวนยางเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับผมสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะบ่าวแหลมครับผมจะไปติดตามไปค้นหาเอามาฝากพี่ตอนน้องครับผมครับสำหรับครับผมช่วงเวลานี้ครับกะมืดค่ำพอสมควรครับพี่น้องครับก็สิได้ย้ายสถานที่เนาะพี่น้องเนาะจากสวนหลังบ้านนี่ถึงอัดไปถึงระวังงูพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะครับบ่ท่านใดบันทึกหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็อย่าลืมครับผมตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาไอ้หนุ่มสวนยางเนาะพี่น้องเนาะก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องครับที่ยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผมทุกคนทุกคนครับผมกดเอาไว้ครับพี่น้องครับที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับเพื่อการแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะเวลาที่บ่าวแหลมลงคลิปไปพี่น้องทุกคนทุกคนจะได้เห็นครับผมครับจะได้ทันเวลานะพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมครับก่อนจากกันครับผมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมานะครับเนาะในวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของหนุ่มสวนยางครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม